มาค่ะ เช้าเช้ากินกาแฟกันหรือยังนะคะ เราอยากนำเสนอ กาแฟเช้าเช้าสักแก้วหนึ่งเนาะแต่นะคะเราก็ต้องเลือกกาแฟที่เหมาะกับตัวเรานะคะ กินกาแฟอะไรก็ได้ที่ทำให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรง วันนี้พี่อยากนำเสนอกาแฟโปรเอสนะคะกาแฟโปรเอสจงใจสร้างมากเพราะพี่เป็นคนผลิตเองนะคะ กาแฟนะคะเม็ดกาแฟเอามาจากประเทศสวิตนะคะ แล้วเราก็ใส่อินูลินเข้าไปด้วยอินูลินคืออะไรอินูลินคือตัวที่ไปเคลือบกระเพาะเรานะคะให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากินขนมหวานเข้าไปกินน้ำตาลเข้าไป มันจะไปดูดเอาออกมานะคะ เพราะน้ำตาลเนี่ยมันมีโทษมากคนกินเยอะก็จะเป็นเบาหวาน ถ้าไม่เอาออกก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันก็ทำคุณอ้วนนะคะ ตัวนี้ดีมากแล้วเราใส่กระบองเพชรนะคะ ใส่ถั่วขาวแล้วก็ใส่ผงทับทิม ใส่ผงพุนนะคะ ใส่ L-Carnitine นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองอยากลดน้ำหนักพี่แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ใส่ทุกอย่างก็คือใส่ใจเข้าไปด้วยนะคะ ใส่ผิวส้มแขกเข้าไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะกินแล้วนะคะ สามารถทักมาได้เลย โอเคเนาะ ไปแล้วกินก่อน <laughs> นะคะดื่มกาแฟโปรเอสด้วยกันเช้าๆนะคะ สามารถกินได้2ซองค่ะนะคะ เช้ากับเย็นได้เลย แต่พี่บางทีก็ซัด3เลยค่ะ เช้ากลางวันเย็น เพราะมันไม่ทำให้เราใจสั่นนะคะ กินได้เลย บางคนติดกาแฟมาก กิน3เวลา4เวลาประชุมแล้วประชุมอีกก็กาแฟกาแฟกาแฟแล้วก็กาแฟนะคะ เพราะฉะนั้นเอาแบบนี้ไปเสิร์ฟให้กับตัวเราเองนะคะโอเคเนาะไปละค่ะ